มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่บุตร มื้อนี้อยู่ตลาดภูเงินพี่น้อง ตะบุตร แน่ <laughs> เออมาอีกแล้วมาอีกแล้วตะบุตร นำเสนอสไลเดอร์ครับอยู่ตลาดภูเงินพี่น้อง สายจวด แน่ ครับ แน่เด็กน้อยกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังตั้ง ซอยๆกันพี่น้อง ก็ซอยสไลเดอร์พี่น้องมันก็ซอยสไลเดอร์ตั้ง ตั้งผิดตั้งถูกอยู่โอ้ยพนักงาน พนักงานพนักงานตั้งผิด ก็ผิด พี่น้องเอ้ย พนักงานตั้งผิด แน่สไลเดอร์อยู่ตลาดภูเงินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตลาดเลยพี่น้อง ของใส่ครัวเรือนพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นท่าดอกพญายบุตรนี่ เพียบุตรเลย ใส่นี่ใส่พิษนี่ เออ ผิดพลาดเลยผิดพลาดทางเทคนิคเลย อืม นี่พี่น้อง ใส่ผิด นี่ผู้ใหญ่ค่อยเสียก เนี่ย เอาตัวนี้ก่อน โอ้ไปสิดึงเอามือใด <laughs> เอาคือไง นี่พี่น้อง พนักงานอันเดียวอยู่ใส่หาคนเนอะ <laughs> ตาย ซอยกัน นี่ครับวิธีใส่สไลเดอร์ ใส่ดึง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 ไป พอพิษ ใส่บ่ถือกับบ่ได้ ไปซอยกัน ยังขึ้นได้เป่าปาก จิ๊บจิ๊บบ่ นี่ครับบรรยากาศ อาหารสด นี่หมู่ติดเคสโทรศัพท์พี่น้อง คือเงียบแท้เนาะมื้อนี้เนาะสิเป็นตาคือบ่เนาะ ใส่ละคนคนย่างเนาะมีแต่ส่ำนี้บ่ ตั้ม ตั้มคนทำไมเดินน้อยจังวะ ทำไมคนเดินน้อยจัง คนทำไมเดินน้อยแท้ ฮะกลัวฝนเหรอ เนาะคนเดินน้อยนะ เนี่ยเคยไปกินอยู่ไอ้นั่นน่ะตั้ม หมูกระทะกระทะย่าง
นี่ไงมัน มันยังไม่ถึงห้าโมง
นั่งท่าลูกค้าอยู่คือลูกค้าบ่มีน้อยน้อยเนาะ ไม่ได้ย่างผ่านเนาะ พี่น้องเอ้ยมึงจะ สิเป็นไปต่อหรือพอส่ำนี้ คือจั่งซี้น้อยเนาะ เศรษฐกิจคือย่ำแย่จ้ะเนาะ ซื้อประหยัดเลย ช่วงนี้ประหยัด แต่ละคนก็ประหยัดพี่น้องเอ้ยมันแต่ละอย่าง ต่ำก็ยัง แนมลูกค้าอยู่ อ่ะพี่น้อง มีส่ำนี้แหละคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ เงียบซะเหลือเกินฝนก็สิมาแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลยพี่น้อง มืดตึบมาพุ่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย ฮะ เตรียมพร้อมอย่าไปเก็บร้านอีกอยู่นี่กำลังตั้งแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยมือใหม่แล้วพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ